สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครัวนอกบ้านนะคะทำข้าวซอยไก่นะคะ แล้วก็มีเบอร์เกอร์นะคะ ถ้าใครสนใจเตรียมตัวสั่งได้นะคะ ก็จะประมาณประมาณตอนเที่ยงนะคะ ก็จะเปิดร้านในแอป ไลน์ แมน นะคะ เดี๋ยวยังไงรอนะจ๊ะ รอค่ะ ตอนนี้เราก็เอาไก่ลงหม้อแล้วนะคะ ไก่ชิ้นไม่เล็กนะเธอดูด้วยนะว่าชิ้นเราไม่เล็ก แล้วก็เลาะกระดูกให้เรียบร้อยนะคะ ทานง่ายๆเลย คราวนี้เดี๋ยวเราก็รอเขาเดือด
เปล่า แต่แต่ เอ้า คนที่เก่งของ
<laughs>
ไม่เก่งมากเพลงเดียวครับ
อะไรคะ อันนี้ก็คือเส้นข้าวซอยนะคะ คือแบบ สีสวยไหมล่ะเธอ สั่งได้เลยนะเธอ ในแอป ไลน์ แมน นะคะ ชื่อร้านครัวนอกบ้านนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ เจอกันจ้ะ สีสวยจังเลย ชิ้นเบิ่ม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 ถุงหนึ่งนะคะ ก็จะเส้นประมาณนี้ ต้องบอกว่าชุดหนึ่งนะคะ ชุดหนึ่ง คือไม่น้อย อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวทอดนะคะ เกี๊ยวทอดกรอบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเนี่ยเตรียมแพ็คใส่เป็นกล่องนะคะ ตอนนี้ไก่ก็คือสุกแล้วนะคะ นี่คือไก่สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดเป็นเซตนะคะ เพราะว่ามีออเดอร์ของลูกค้านะคะ เอาละค่ะ คราวนี้ก็ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ข้าวซอยไก่นะคะ แล้วก็เบอร์เกอร์นะคะ เดี๋ยวประมาณเที่ยงนะคะ ก็จะเปิดร้านนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สั่งได้ที่แอป ไลน์ แมน นะคะ ชื่อร้านครัวนอกบ้านนั่นเองนะคะ จังหวัดสมุทรสาครมหาชัยนะคะ ก็คือนุชกับแฟนไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็คือผ่านขายออนไลน์เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าทักมาถามหลายคนแล้วว่ามีหน้าร้านไหมร้านอยู่ตรงไหนนะคะ เราไม่มีหน้าร้านนะคะ คือเราทำขายออนไลน์ขายทำในบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ พิมพ์ไปเลยนะคะ ในแอป ไลน์ แมน ว่าครัวนอกบ้านนะคะ ก็จะขึ้นเลยนะคะ โอเค เที่ยงเจอกันนะจ๊ะ